หอมกลิ่นโชยมา โชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลาไม่ต้องเปิดตำราคุณปู่และคุณย่าแม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคนเมืองไทยได้พัฒนาสู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคยอย่านมัวทำเฉยเมย
อ้าวมาร่วมกันหา มาร่วมกันเปิดตำนาน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เจอกันในยามเช้านะครับกับครูนกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมสังเกตเห็นครูนกมายืนอยู่หน้า ปลาบูนะครับ สวยๆงามๆห้าตัวนะครับมีตัวใหญ่อยู่สองตัวก็น้ำหนักร่วม ตัวละกิโลนะครับแล้วก็มีตัวย่อมๆอีก นะครับสามตัวนะครับไซส์ กำลังกินนะครับไม่ทราบว่าคุณนกมีเมนูเด็ดอะไรที่จะมาโชว์ให้พวกเราได้ดูได้ชมกันแล้วครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตเมนูที่มีชื่อว่าสาวเอื้อยสะออนค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
สาวเอื้อยสะออน
อ๋อผมฟังชื่อแล้วก็อยากจะกินนะครับสาวเอื้อยนี่นอนกัน ห้าสาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราดูกันนะครับเมนูที่มีชื่อว่าสาวเอื้อยสะออนนะครับจะสะออนยังไงนะครับ ก่อนอื่นคุณนกต้องทำอะไรก่อนนะครับ
ก็เอาปลาไปทำก่อนค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเอาปลาไปทำก่อนนะครับเดี๋ยวเราตามคุณนกไปดูนะครับวิธีการทำ ปลาเมนูสาวเอื้อยสะออนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ตามคุณนกนะครับ มาดูการ ทำปลานะครับปลานี่เป็นปลาบู่นะครับ นะครับปลาบู่ในตำนานนะครับ ปลาบู่นี่ เป็นปลาที่รสชาติดีมากนะครับแล้วก็ ก้าง เกือบจะไม่มีเลยนะครับ จะมีแต่กระดูกที่เป็น กระดูกสันหลังอยู่ นอกจากนั้นก็ จะเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ ปลาบู่ยังไม่มีการเลี้ยง ใน เชิงพาณิชย์นะครับ ยังเป็นปลาธรรมชาติอยู่นะครับ ชุดนี้ห้าตัวนะครับผมก็ เอาขึ้นมาจากลำน้ำตาปีนะครับ เราจะเอา ปลาบูนะครับ ที่ทำตามสูตรของเรานะครับ ไป ทานร่วมกับส้มตำและก็ตำแตงนะครับ นะครับเป็นอาหารกินเล่นนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาข้าวเหนียวมากินด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็กลายเป็นอาหารหลักไปแต่ถ้ากิน เฉพาะปลากินเฉพาะส้มตำนี่ก็ถือว่ากินใน ครอบครัวสนุกสนานนะครับ คุณนกก็มีฝีมือในการตำส้มตำแล้วก็ตำแตง ตำซั่วนะครับ ก็ตำเลี้ยงลูก โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะครับ เวลาทำนะครับ ก็จะต้องมี เทคนิคนะครับ อย่างการบั้งนี่นะครับไม่ต้องบั้งให้ลึกนะครับ พอ เอาไป เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงนะครับเนื้อก็จะ แตกสวยงามนะครับ ตอนนี้คุณนกก็ผ่าท้องนะครับ สังเกตว่าเนื้อเยอะมากนะครับ ผ่าท้องมาแล้วนะครับในท้องนี่แทบจะไม่มีอะไรนะครับ เป็นปลาที่เนื้อเยอะจริงๆนะครับตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งกิโล หรือกิโลกว่าๆนะครับได้เนื้อก็ประมาณนั้นแหละครับก็เอาออกนิดหน่อยนะครับ ถึงมันจะ ใช้งานได้ทุกส่วนนะครับหัวนะครับอร่อย ที่กระพุ้งแก้มนี่มีเนื้อเป็นก้อนๆเป็นริบๆนะครับ ตอนนี้คุณนกก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลืออีกห้าตัวนะครับผมจะให้คุณนก ทำไปจนกว่าจะเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเราก็คงจะหยุดการ ถ่ายทำไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกับคุณนกอีกที ในห้องครัวนะครับ ครับเดี๋ยวตามคุณนกไปห้องครัวนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ค่ะสำหรับ เมนูนะคะสาวเอื้อยสะออน อุปกรณ์ก็จะมี ใบเตยนะคะ ปลาบูนางนางเอื้อยของเรานะคะแล้วก็จะมีเห็ดหอมเห็ดหอมแห้งเราเอามาแช่น้ำนะคะ นี่จะเป็นส่วนแรกแล้วก็จะเป็น เห็ดเข็มทอง แล้วก็จะมีพริกค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใบขึ้นช่าย อันนี้จะเป็นส่วนของที่ใช้นึ่งนะคะ ส่วนน้ำราดก็จะมี น้ำที่เราแช่เห็ดหอมอะค่ะ น้ำนี้นะคะเราจะไม่ทิ้งนะคะเราจะเอาไว้ไว้ทำน้ำซุป มันจะมีกลิ่นหอม แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำตาล นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันงาอันนี้จะเป็นน้ำมันงาเพิ่มความ
ตามคุณนกไปเลยนะครับครับ หลังจากที่คลุกเคล้าน้ำซีอิ๊วจน ทั่วตัวนะครับชโลมจนทั่วตัวนะครับ คุณนกก็จะ
เราก็จะนำ
ยกตัวปลานะครับไปใส่ในซึ้งนะครับ
ไปใส่ไว้ในซึ้งค่ะ
โอ้ไปนอนสบายเลยนะครับนางเอื้องเอ้ย
เรื่องสบายเลยค่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
ก็จะเอาน้ำซีอิ๊วราดลงไปนิดนึง
สาวเอื้อยนะครับก็ลงไปนอนแล้วก็คุณนกก็ใช้น้ำซีอิ๊ว ราดนะครับราด จนทั่วตัว ปลานะครับ แล้วก็
ก็จะปิดฝาเลยค่ะ
ปิดฝาใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าสักยี่สิบนาทีค่ะเพราะเดี๋ยวเราก็จะพอครบยี่สิบนาทีเราก็จะมาใส่ส่วนเห็ดหอมนะคะไอเห็ดเข็มทอง ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็จะนึ่งต่ออีกสักสิบนาที
ตอนนี้สาวเอื้อยก็ลงไปนอนสะออนอยู่ในซึ้งนะครับโชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะสาว นะครับ
อ่า
ตอนนี้ให้ท่านดูข้างในนะครับเห็นไหมครับ เนื้อแตก เนื้อแตกขาวน่ากินมากนะครับสำหรับ สาวเอื้อยกับสาวอ้ายนะครับ นอนสะออนอยู่ในซึ้งนะครับขั้นตอนต่อไปก็คุณนกก็จะเอา เห็ดหอมนะครับ พรมนะครับ ลงบนตัว สาวเอื้อยสาวอ้ายนะครับ ครับ แล้วก็ปิด ฝาอีก
ฝาค่ะสิบนาทีเจอกันค่ะ
เดี๋ยวก็ใช้เวลาประมาณ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีนะครับ ครับหลังจากที่ คุณนกได้ใส่เห็ดเข็มทองนะครับ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สิบนาที ตอนนี้ก็ครบเวลาสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คุณนกก็คงจะมาเปิดดูนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ คุณนกก็เปิดนะครับโอ้โหแล้วก็เห็นกันแล้วนะครับเห็นพร้อมกันนะครับ หน้าตาดีมากนะครับก็เห็น ระบูสองตัวนะครับนอนเรียงกันอยู่นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคุณนกก็
จะใส่ขึ้นช่ายค่ะ
อ๋อใส่ขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่ายนี่ใส่
ให้มีกลิ่นหอม
ใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็อันดับต่อไป
ค่ะ ก็พริก
พริก
สีสันสวยงาม
เพิ่มสีสันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ปิดฝาค่ะ
ปิดอีกแหละนะครับ
ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ
ปิดฝาแล้วปิดแก๊สเลยนะครับมันก็จะมีความร้อน
ค่ะ
นะครับเป็นไอ คั่งอยู่ข้างในนะครับ และระหว่างนี้คุณนกก็จะ
ทำน้ำ ราด
ทำน้ำราดนะครับ ก็จะต้องใช้เตาอีกเตาหนึ่งนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำแช่เห็ดหอมนะคะ
น้ำแช่เห็ดหอมก็เป็นน้ำซุปนั่นแหละครับ น้ำซุปที่ได้แช่เห็ดหอมมาแต่ตอนต้นนะครับ ครับคุณนกก็ใส่ไปนะครับประมาณ ห้าทัพพีนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคุณนกก็ จะ
ปรุงรสค่ะรอน้ำเดือดนิดนึง
ปรุงรส รอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือดแล้วก็จะปรุงรสนะครับ
เริ่มเดือดเราก็จะใส่น้ำตาล
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายนะครับ ส่วนต่อไปก็
ก็ใส่ซีอิ๊วได้เลย
ซีอิ๊วนะครับ คลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน ต่อไปก็เป็นการใส่น้ำมันงานะครับ ใส่น้ำมันงานะครับ
เพิ่มความหอม
ประมาณสามขยอกนะครับ จะเพิ่มความหอมหอมนะครับ ให้กับน้ำซุป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาราด
น้ำซุปนี้ไปไหนครับ
เอามาราดที่ตัวปลาเลยค่ะ
เอาน้ำซุปมาราดนะครับที่ตัวปลา ครับตอนนี้ก็กำลังเดือดนะครับคุณนกก็ราดนะครับราดแล้วละครับ
ราด ตัวเลย
ราดแล้วนะครับราดแล้วนะครับราดใส่ สาวเอื้อยกับสาวอ้ายนะครับ โอเคหอมมากนะครับหอมจริงๆ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็
จัดเสิร์ฟค่ะ
โอเคนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ ปลาบู่นะครับ ที่ถูกเอามาปรุงในเมนูที่ชื่อว่า สาวเอื้อยสะอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จในขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนของการปรุงรส ปลาบู่สองตัวนะครับแต่สังเกตว่า ยังมีที่ว่างอยู่ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณนกนะครับว่าอาหารที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็เข้ามาในครัวอีกครั้งนะครับก็เห็นคุณนก คุณเลกูจอนะครับกำลัง โขลกอะไรอยู่ในครกใบใหญ่นะครับ เท่าที่ผมมองด้วยตาก็เห็นมี พริก มีกระเทียม มีมะเขือเทศแล้วก็ใส่น้ำมะขาม อะไรต่ออะไรหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคุณนกกำลัง ตำอะไรนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราถามคุณนกเลยดีกว่าคุณนกตำอะไรอยู่นะครับ
<laughs> กำลังตำส้มตำค่ะ
โอ้โห ส้มตำครับเจ้านาย นะครับ กำลังตำส้มตำนะครับ ง่ายๆและจริงใจนะครับ นะครับ ส้มตำนี่เสน่ห์ก็คือ ต้องใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับ มันจะหวานหอม นี่นะครับ แล้วก็
จะใส่กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้งคุณภาพนะครับนี่โลละหกร้อยนะครับ กุ้งแห้งอย่างดีนะครับโลละหกร้อย
จะใส่ถั่ว
แล้วก็ถั่วที่คั่ว ถั่วที่คั่วเองนะครับ คั่วเอง นะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายให้ดูไปแล้วนะครับ คั่วเองร้อนๆนะครับ เอาละครับ
จะใส่เส้นลงไปค่ะ
ใส่ เส้นบักฮุงนะครับ เอาใส่น้ำ แล้วก็ โขลกนะครับโขลกก็ต้องแห้งนะครับ โขลกให้เข้ากัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู ส้มตำ หรือบางคนก็เอิ้นตำส้ม ก็ว่าเป็นหยังนะครับ
ตำบักหุ่ง
เอิ้นอีหยังก็ได้ ตำส้มส้มตำตำบักฮุงนะครับแต่ว่าเอิ้นอีหยังนะครับ ก็คือแซ่บอีหลีกับดอกกระเดียนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
เสร็จค่ะ
อ่าก็
เดี๋ยวเราจะยกไป
แล้วนะครับ ทีนี้ก็ คุณนกก็สิเอา ส้มตำหรือตำบักฮุ่งนี่แหละครับใส่ลงไป น้ำนะครับ ไปอยู่น้ำปลา นะครับอยู่น้ำอีเอื้ออีอ้ายนั่นแหละครับ เดี๋ยวเฮาก็สิกิน นะครับ สองอย่างคือกันนี่แหละครับ เออ การันตีว่าแซ่บ ผมได้ยินเสียงคุณนกตำอะไรอยู่สักอย่างเดี๋ยวผมไปดูอีกนะครับ ไม่รู้ตำอะไรอีกนะครับโครมครามโครมคราม นะครับเห็นคุณนกยังตำอะไรอีกนะครับ โอ้ยบักปูเข้มกาบ นะครับปูเข้ม นะครับ ก็เอิ้นปูสะแหมนะครับ นะครับแล้วก็ใส่น้ำ ครับ แล้วก็
น้ำมะขามเปียก
ส้มบักขามนะครับ แล้วก็ บักมะเขือ บักมะเขือเทศนะครับ
เขือเทศ
อ่าแล้วบักมะเขือเทศใส่น้ำนะครับแล้วก็ มีอย่างอีก
มะนาว
บักนาว
มะนาวมะนาว
ครับบักนาวก็ใส่น้ำ โอ้ยอย่างที่แซ่บ
ปลา
เอาละครับบีบแล้วก็เปลือกก็ใส่ไปโหลดนะครับใส่ไปนั่นเลยนะครับเพราะว่า
ใส่ไปน้ำ แล้วก็ใส่
จะทำให้หอมนะครับแล้วก็
ใส่น้ำตาลปิ๊บนิดนึง
นี่น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ใส่ผักข้น บอกว่าเป็นเมนูอย่างนะครับ ตำบักหุ่งก็เฮ็ดแล้ว โอ้ยของดีแล้วครับของดีแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลาร้านะครับ โอ้ยใส่ปลาร้านำ โอ้ยผมเนี่ยน้ำลายสอนะครับ <laughs> โอ้ยหิวข้าว อ่า ใส่ปลาร้านะครับ ปลาร้าซุกนะครับปลาร้าซุกปลาร้าโรงงานนะครับที่เขาเห็ดขาย ตาม ท้องตลาด ทั่วไปนะครับ โอ้พระเอกนะครับ โอ้ย ผมพูดแล้วนะครับ เขาเอิ้นเนี่ย ตำแตงมันบอก
แมนจ้า
โอ้เขาเห็ดตำแตงนะครับโอ้ยนี่ซอยซอยนะครับ ซอยหยาบๆนะครับ เพราะว่า ต้องให้มัน กรอบนะครับ ซอยใส่ โอ้ตำแตงนะครับ ใส่ตำใส่แตงนะครับ ถ้าใส่แตงก็เอิ้นตำแตง ถ้าใส่บักฮุงก็เอิ้นตำบักฮุง ถ้าใส่ บักย่อมก็เอิ้นบักย่อม
ตัว
ตำบักย่อมนะครับแต่ถ้าใส่ หยังก็ใส่ถั่ว
ย่อมตำตัว
ก็เอิ้น ตำถั่วนะครับ
ตำได้หมดเลยค่ะ
เออมีหลายอย่างนะครับ
กล้วยเกย โอเค
เอาละ
เสร็จแล้ว
นะครับ
ไป
เอาละ
ยังเหลือที่ว่างอยู่ค่ะ
เมนูนี้ก็ ควรสิเสาได้แล้วบ่เนี่ย มันสิหลายหลาย หลายอีหลี หลายอีหลีเอานะครับอ่าใส่น้ำนะครับ โอ
พอ้แล้ว
ย ครับ นี่ก็ปลา นี่ก็ตำบักฮุงอันนี้ก็ตำแตง
แดง
โอ้ย นะครับแล้วก็ กินน้ำกันแหละครับกินน้ำกัน ก็มีผักเครื่องเคียงนะครับผักบุ้งก็ได้ กะหล่ำปลีก็ได้ ผักกาดขาวก็ได้นะครับ เอาล่ะ ครูนกการันตีมาแล้วนะครับว่าเมนูนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีปลาบูสองตัวนะครับเอื้อยกับอ้ายนะครับแล้วก็มี ส้มตำแล้วก็มีตำแตงนะครับสองอย่างรวมกันแล้วเมนูนี้มีชื่อว่า สาวเอื้อยสะออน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 นะครับ โอ้ยหน้าตาดีดี ดีหลายๆนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับนะครับก็เจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับวันนี้แล้วก็ มากิน ส้มตำนะครับแล้วก็ตำแตงนะครับแล้วก็กินร่วมกับ ปลาบูนะครับ เมนูนี้ก็ชื่อว่า สาวเอื้อยสะออนนะครับ นะครับสองพี่น้องนี่เอื้อยนี่อ้ายนะครับ แต่เราเอิ้น ร่วมๆว่าสาวเอื้อย สะออนนะครับ ก็ เดี๋ยวที่ หมูเฮ้าได้เบิ้งนะครับ เนื้อนะครับ อ่ามีดีนะครับ เนื้อขาวนะครับ ขาวออดหลอด นะครับ แล้วก็ บ่มีก้างนะครับ ปลาจังซี่เนี่ยบ่มีก้างนะมีแต่นี่เนี่ยนะครับก้างกลาง นะครับแล้วก็เนื้อนะครับ นะครับ เนื้อล้ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิสาธิตให้ท่านเบิ้งนะครับ นี่ครับเนื้อนะครับ ก็ น้ำซุปนะครับน้ำซุป ครับแล้วก็ส้มตำ ส้มตำมาตำบักหุ่งนี่เลยครับ นี่ก็เป็นตำไทยนะครับตำไทย ตำไทยก็ใส่ ปลาร้านะครับ โอ้ยน่ากินอีหลี น้ำลายสอ น้ำลายสอครับ แซ่บแซ่บนะครับ ส้มตำก็แซ่บนะครับ ปลาก็แซ่บ เอามาร่วมกันนี่ก็ โคตรแซ่บอีหลีกระดอกกระเดี่ยว น้ำซุปนะครับ น้ำซุป แซ่บหลายๆ นี่ กระพุ้งแก้มนะครับ กระพุ้งแก้ม เนื้อตรงกระพุ้งแก้ม แล้วก็ กินกับตำแตงนะครับ แซ่บหลายๆ ก็มีน้ำซุป น้ำซุปเห็ดหอมนะครับ นี่สีหอม เห็ดหอมนะครับ น้ำนี่มันก็จะหอม นะครับเป็นกลิ่น เห็ดหอม โอ้โหเดี๋ยวสกอตซินนี่ อืม ขอซินเตอร์ไปหน่อย อย่าบอกมีก้างเลยนะครับ บอกมีก้าง บอกมีก้างเลย ลายอย่างกับบู ขอน้ำหน่อย นี่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าจากตำแตงนะครับ ผมว่าอีสานนะ เพื่อนคนอีสานมากินน้ำนี่เดี๋ยวคนใต้ บ้านผมเนี่ยสิหน่อยใจ แต่ที่ว่า ภาษาใต้ด้วยนะครับ ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ต่างคนบ้านผมคนสุราษฎร์คนนครทุกจังหวัดเลยนะครับที่แหลกคลิปผม ลองไปทำเมนูนี่นะครับปลาบู นะครับ เอามานึ่ง นะครับขอผมผมตั้งชื่อว่า สาวเอื้อยสะออน นะแต่ตาเติ้ลที่ทำกา เติ้ลที่ตั้งชื่อไรผมไม่ได้ รังเกียจนะครับเต็มที่ไปเลยแต่ว่าอยากจะแนะนำว่า มือนี้นะ เราไปทำแล่นะครับรสชาติเด็ดขาดนะครับเพราะว่าปลาบูเป็นปลาที่เนื้อมากและก็เนื้อหวาน ซึ่งเอามากินกับส้มตำนี่สุดยอด นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ โอเคนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับที่ติดตาม คลิปของพวกเรามานะครับ ทุกๆไฟทุกๆนัดนะครับ ทุกๆเมนูนะครับ ที่เราได้เสกสรรนะครับ แล้วก็เอามานำเสนอนะครับ เพื่อให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ มีประโยชน์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าส่วนไหนที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ผมขอรับกลับคืนเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ขอขอบคุณ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe กด See First นะครับ ทุกกำลังใจของท่านคือกำลังใจของทีมงาน ไฮโซจรจัดเสือปลาตาปี เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ
หอมกลิ่นโชยมา โชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลา ไม่ต้องเปิดตำรา คุณปู่และคุณย่า แม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคน เมืองไทยได้พัฒนา สู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคย อย่านมัวทำเฉยเมย
อ้าวมาร่วมกันหา มาร่วมกันเปิดตำนาน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ